สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็นำเสนอคำพูดของนักปราชญ์เกี่ยวกับเรื่องของความเพียรพยายามนะครับความเพียรนี่มีประโยชน์มหาศาลต่อให้เรามีสติมีปัญญามีทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำรวยแต่ไม่มีความเพียรพยายามที่จะทำงานที่จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องใช้ความเพียรพยายาม พอพูดถึงความเพียรพยายามเราจะนึกถึงชาดก เรื่องหนึ่งคือเรื่องมหาชนก ซึ่งในหลวงรัชกาลที่9นั้นก็ได้ส่ง เมตตานะฮะพระราชนิพนธ์ไว้นะหมายถึงว่าหลังจากเรือแตกเรือล่มแล้วบางคนก็ไปไหว้ผีไหว้พระอะไรก็แล้วแต่แต่มหาชนกนั้นเตรียมการ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างตั้ง ขึ้นไปบนเสากระโดงเรือแล้วก็กำหนดเมืองมิถิลา แล้วก็ว่ายน้ำนะว่ายน้ำไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นำมาเรื่องราวของความเพียร ในทศชาดก หรือการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า วันนี้เรามาพูดถึงทางตะวันตกเขาจะมีภาษิตของเขา นะเราก็เอาภาษิตดูซิว่า ทั่วโลกเนี่ย เขาพูดถึงความเพียรพยายามอย่างไรเราจะได้เก็บแนวคิดไม่ว่าตะวันตกตะวันออกของจีนของฝรั่งของไทยอะไรก็แต่ มันมีประโยชน์เท่านั้น เขาบอกชาวสแกนดิเนเวียนมีคำพังเพยอยู่ประโยคหนึ่งในการต่อสู้ชีวิต ก็คือ ลมร้ายของทะเลเหนือทำให้เขาเป็นพวกไวกิ้ง เห็นไหม ลมร้ายทะเลเหนือทำให้เขาเป็นไวกิ้งถ้าไม่มีลมร้ายของทะเลเหนือเขาก็ไม่เรียกไวกิ้ง ไวกิ้งเนี่ยมันก็เป็นศัพท์ที่คนทั่วไปจะรู้ว่ามีความอดทนนะต่อลมแรงพายุมาอย่างไร เขาก็สามารถที่จะต่อสู้ได้พอต่อสู้ได้มันก็กลายเป็นพลัง มนุษย์นี่ก็แปลก ถ้าเกิดมาไม่มีอุปสรรคเลยอุปะแปลว่าใกล้จะสำเร็จสักแปลว่าสำเร็จ ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ไปได้เรื่อยเลยโอ้เรียนดีจบดีมีงานทำไปเรื่อยไม่มีอุปสรรคเลย ก้าวหน้ายาก อุปสรรคนี่แหละมันจะทำให้สมอง นะวิธีคิดเราหลากหลายออกมานะว่ายิ่งมีอุปสรรคเยอะๆยิ่งเราแก้โจทย์ของชีวิตได้ เราก็จะผ่านทีละเปราะทีละเปราะชีวิตก็จะ ประสบความสำเร็จเพราะนั้น เรื่องราวของความเพียรพยายามที่ยกมาเนี่ยลมร้ายทะเลเหนือชาวสแกนดิเนเวียนกับพวก อะไรสวีเดนฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์อะไรอยู่ทางเหนือนี่แหละแล้วก็อากาศหนาว อากาศหนาวนี่ก็แย่แล้วใช่ไหมถ้าเราคนไทยร้อนชื้นไปเจอหนาวแบบนั้น4องศา0องศา หรือติดลบเนี่ยเราก็จะทนไม่ไหวเพราะมันอยู่คนละขั้วนะฮะ เพราะฉะนั้นในนี้เขาบอกลมร้ายทะเลเหนือทำให้เขาเป็นไวกิ้งมันหมายถึงว่าให้เราเนี่ยต่อสู้ชีวิต ถ้าไวกิ้งมันไม่ต่อสู้มันก็วิ่งไกลแล้วก็ตาย แต่พอมันสู้มันเกิดนวัตกรรมไง เอดิสันเห็นว่าโลกมันมืดก็เลยสร้างหลอดไฟฟ้าสร้างอะไรต่ออะไรนวัตกรรมอยากให้คนได้ดูภาพยนตร์ก็สร้าง ม้วนฟิล์มสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาให้คนทั่วโลกได้ดูใช่ไหมวินเบอร์ออวิลไลท์อยากเห็นคนบินได้ก็สร้างเครื่องบินเครื่องร่อนขึ้นมาครั้งแรกในโลก จนเป็นเดี๋ยวนี้ เป็นจรวดเป็น F ทั้งหลายเนี่ยที่วิ่งได้เร็วเหนือเสียงเนี่ยมากมายนั่นก็คือเขาฝ่าฟันอุปสรรค ในการที่จะพยายามสร้างนวัตกรรมให้มันเกิดขึ้นพอเขาตายไปแล้วสิ่งที่เขาสร้างมันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ หรือคนที่คิดตัวยาหลุยส์ปาสเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคิดตัวยาสำคัญสำคัญเนี่ยแล้วเขาก็จากไป นะฮะจากไปแต่ในการจากไปเขามีคุณค่า นะฮะเขามีคุณค่า ซื้อมาเซียนบอกว่าคนเราล้วนต้องตายแต่ความหมายของการตายไม่เหมือนกันบางคนมีค่าดุจขุนเขาบางคนก็บางเบาดุจขนนกคือไม่ได้มีประโยชน์นะเกิดมาเพื่อ เป็นตัวนับให้มันครบ67ล้าน70ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ อยู่ๆให้มันครบแต่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคมไม่ดีเพราะเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถที่จะมีมือมีสมอง1 กิโลกับ4 ขีดมีเท้ามีตามีหูฟังเรื่องดีๆมองแต่เรื่องดีๆเขียนแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาตัว นะพวก เสนียดจังไรมันก็ไม่เข้ามาถ้าเราไปคิดชั่วพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วสิ่งไม่ดีทั้งหลายมันก็จะโละกลับมามันเป็นเหมือนกับบูมแมลง ถ้าเราให้สิ่งใดไปมันก็สิ่งนั้นก็กลับมาถ้าเราให้คำพูดดีๆคำพูดดีๆก็กลับมาให้ปัญญาปัญญามันก็กลับมา นี่ก็คือเรื่องราวของความเพียรพยายามนะครับ อีกท่านหนึ่งพูดไปแล้วเมื่อกี้คือท่านหลุยส์ปาสเตอร์ หลุยส์ปาสเตอร์เขาบอกงี้ครับ หากเรามีความปรารถนาอย่างไรจงทำตามความสามารถนั้น ด้วยความอดทนแล้วท่านจะได้สิ่งนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นไปอย่างไร้จุดหมายผู้ที่มีชีวิตอยู่แต่ไม่ยอมต่อสู้ชีวิตคือศพ ที่เดินได้ <laughs> เห็นไหม เนี่ยหลุยส์ปาสเตอร์เพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นักเป็นหมอเป็นนักคิดหลุยส์ปาสเตอร์ก็บอกว่าหากเรามีความปรารถนาคืออยากจะทำอะไรอยากได้อะไรจงทำตามความสามารถที่เรามีอยู่ ด้วยความอดทนแล้วท่านจะได้สิ่งทำไมก็พูดอดทนนะ เพราะการจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยคุณมีปัญญาก็จริงแต่ไม่อดทนคุณก็ไปไม่รอด นะครับ เพราะฉะนั้นปัญญาก็มันก็คู่กับความอดทนนะในการที่จะทำ ในการที่จะก่อร่างสร้างอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จ อย่างเอดิสันถูกต่อว่าว่าโอ้ยกระแสไฟฟ้ากว่าจะผลิตออกมาได้ต้องหลายพันรอบหลายพันเที่ยวเนี่ยเอดิสันบอกไม่ใช่ ไอ้หลายพัน 4,000 5,000 เนี่ยแหละ เป็นการพิสูจน์ว่ามันไม่เกิดกระแสไฟฟ้ามันมาเกิดอีตัว อันสุดท้ายนี่แหละทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ถ้ามันไม่มี1 2 3 4 5หรือร้อยหรือพันมันจะไม่มีตัวสุดท้ายได้ยังไงเพราะนักวิทยาศาสตร์เวลาเขาทดลองเนี่ยเขาก็ทดลองนู่นทดลองนี่มันไม่ใช่ทดลองครั้งแรกแล้วจะประสบความสำเร็จไม่มีหรอกในโลก เพราะฉะนั้นการทดลองต้องลองซ้ายลองขวาลองหน้าลองหลังบาง เหตุการณ์ต้องเอาหนูมาทดลองเอา สัตว์มาทดลองหรือทดลองกับคนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการทดลองเพื่อจะดูซิว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นหลุยส์ปาสเตอร์บอกว่าอดทนแล้วจะได้สิ่งนั้น เพราะว่ามันก็ซ้ำไปซ้ำมาผิดแล้วผิดอีกถูกแล้วถูกอีกนะฮะ กว่าจะได้มา อย่าปล่อยชีวิตเป็นอย่างไร้จุดหมายผู้ที่มีชีวิตอยู่แต่ไม่ยอมต่อสู้ชีวิตคือศพที่เดินได้ ศพหมายถึงอะไรศพหมายถึงคนตายคนตายหมายความว่าไงหมายถึงไม่มีจิตวิญญาณแล้ว ศพที่เดินได้ เหมือนทุกวันนี้ นะที่เราเดินไปเดินมาแล้วรู้จักหน้าตาคนเนี่ยพวกนี้หลายคนก็เป็นศพที่เดินได้คือไม่รู้จักคิดไม่รู้จักทำไม่รู้จะนั่นยังไง มันก็เหมือนศพที่เดินได้ศพเดินได้ก็คือไม่มีหมองไม่มีสมองไม่มีชีวิตจิตใจนะมีแต่ตัวศพเดินได้ก็คือผีเดินได้เนี่ยแหละผีมันจะมาสั่งเราจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะมันตายแล้ว เนี่ย หลุยส์ปาสเตอร์เขาก็พูดเจ็บปวดนะถ้าคิดให้ดีนะครับถ้าไม่คิดก็แล้วไปนะครับเรามีสมองไว้ให้คิดนะว่า ปล่อยชีวิตให้มันผ่านไปวันวันพระพุทธเจ้าบอกว่าวันเวลาผ่านไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เวลาที่ผ่านไปพระพุทธเจ้าบอกว่าโอกาสที่เราจะทำความดีมันก็เหลือน้อยลง ทำไมเหลือน้อยอ้าวเวลามันผ่านมันก็เอาสังขารเอาผมงอกๆฟันหลอๆหนังเหี่ยวเหี่ยวหน้าย่นย่นเอามาฝาก แล้วในที่สุดวันหนึ่งอยากจะทำไม่มีแรงไม่มี อะไรแล้วหมดแล้วเดินเหินก็โอยโอยนะต้องถือไม้เท้าบางคนก็ต้องนั่งวินแชร์บางคนก็นอนติดเตียงบางคนก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บไปไหนไม่ได้ตอนนั้นอยากจะทำมันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ตรัสสอนไว้ตั้ง 2,600 ปีมาแล้ว อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะเวลามันผ่านไปมันเอา ชีวิตเราไปด้วยทีละนิดทีละหน่อยไม่งั้นเราจะเรียกว่าอายุ60อายุ70เพราะอะไร ก็เพราะมันมี365วัน1ปีเราก็ฉลองกันที ใกล้จะลงแล้ว <laughs> เราก็ยังมาฉลองกันตอนสิ้นปี นะสิ้นปีหนึ่งให้นึกว่าเราก็ เด็ดไอ้เม็ดไข่มุกที่บนสร้อยเราทิ้งไปทีละเม็ดละเม็ด ไอ้แต่ละเม็ดนั้นหมายถึงชีวิตของเรา นะที่นักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์ท่านเปรียบเทียบ ว่าชีวิตของเราก็เหมือนกับสร้อยมุก หมดเวลาไปก็เอาทิ้งไปทีละเม็ดทีละเม็ดท่านไม่เสียดายเหรอ ไปเสียดายตอนใกล้จะตายนอนโรงพยาบาลหายใจพะแงบพะแงบใกล้จะตายแล้วก็มาขอร้องให้อยู่ต่อเถอะอย่างงู้นอย่างนี้อย่ามีชีวิตอยู่ให้ออกกำลังกายกินอาหารดีๆอย่ากินทอดกินมันกินเผ็ดอย่าดูดบุหรี่อย่าดื่มเหล้าก็ไม่มีใครเชื่อพอใกล้จะตายแล้วถึงว่า ย้อนไปได้นี่ <laughs> ไม่ทำซะดีกว่าเพราะฉะนั้นสายไปเสียแล้วนี่ก็คือหลุยส์ปาสเตอร์ซึ่งเอามาฝากกัน อีกสักท่านหนึ่ง นะครับก็พูดผ่านไปแล้วล่ะเอดิสัน นะเอดิสันดูซิว่าเอดิสันเนี่ยนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นัก เขาเรียกว่านักคิดนักผลิต ซึ่งเรียนหนังสือไม่ได้จบด็อกเตอร์ด็อกแดกอะไรเลยเขาเรียนหนังสือแค่3 เดือนโดนถูกไล่ออกหาว่าเรียนไม่รู้เรื่อง เอดิสันชอบถามทำไมนกบินได้คนบินไม่ได้ทำไมปลามันดำน้ำได้คนเราดำน้ำนานๆไม่ได้ครูชักงงแล้วไอ้เด็กคนนี้ ก็ให้แม่เขาเอากลับไปสอนที่บ้านดีกว่าเอดิสันเลย ออกมาผลิตนวัตกรรมให้ชาวโลกได้ใช้ถึง 1,200 ถึง 1,300 ชิ้น ก่อนจากโลกนี้ไปเห็นไหมครับไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อะไรก็สามารถที่จะคิดค้น ก็เรื่องไฟฟ้าเรื่องภาพยนตร์เรื่องเพลงเรื่องหีบเพลงเรื่องโอ้โหเยอะแยะ เอดิสันบอกว่าไงเอดิสันบอก75%ของความล้มเหลวในโลกนี้75%ของความล้มเหลวนะครับ จะประสบความสำเร็จได้ หากมุมานะทำต่อไป อุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุด ของความสำเร็จก็คือการล้มเลิกกลางคัน สำคัญนะครับ อันนี้ผมชอบเพราะว่า เขาบอกว่าค่อนเนี่ยครึ่งค่อนเนี่ย 75% เนี่ย มันค่อนแล้ว ประสบความสำเร็จได้คนที่จะล้มเหลวล้มเหลวฮะหากมุมานะทำต่อไป เห็นไหม คือหลายคนลองแล้วลองอีกไปดูใยไอ้แมงมุมก็ได้ ก็มีนักรบคนหนึ่งนะหนีข้าศึกแล้วไปเจอบ้านร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็จริงๆก็ไม่ไหวแล้วแต่ไปเจอแมงมุมที่มัน ดึงขึ้นดึงลงเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยวเขาก็มานั่งนึกแมงมุมมันทำไมมันไม่ท้อแท้วะเราแค่นี้เรามาท้อแท้ได้ยังไงมันก็ต่อสู้พอต่อสู้ไปเขาก็ประสบความสำเร็จ ท่านไปดูเหอะคนที่ สุดๆแล้วถ้ากลับมาสู้อีกทีหมายถึงว่า อึดกว่ากันใครอดทนใครนั่นกว่ากันเขาก็จะประสบความสำเร็จได้หากมุมานะทำต่อไป คือเราไปยอมแพ้ซะก่อน ที่ในอเมริกาก่อนที่จะตั้งรกรากกันได้สมัยก่อนเนี่ยเขามีการขุดทองก็ขุดกันไป ปรากฏว่ามี คนคนหนึ่งเขาไปขุดบ่อที่เป็นสายแร่ทองคำ เขาก็ไปเจอพลั่ว เนี่ยสนิมก็กินแล้วล่ะพลั่วเนี่ยขุดไปลึกแล้วล่ะ แต่ว่าเดาเอาว่าไอ้คนที่ขุดเนี่ย ยอมแพ้ซะก่อน ทิ้งพลั่วไว้แล้วก็ เลิกขุด ปรากฏว่าไอ้คนที่มาขุดใหม่ ก็ขุดต่อ ได้แค่ฟุตเดียว ปรากฏว่าพบสายแร่ และหลังจากนั้นไอ้สายแร่ตรงนั้นก็กลายเป็นเหมืองแร่ทองคำ นะ จนเรียกว่าทองคำมากันไม่รู้เท่าไหร่เห็นไหมครับ แสดงว่าไอ้คนก่อนหน้านั้นเนี่ยมันท้อไม่แท้แท้ไม่ท้อมันหมด กำลังซะก่อนแล้วก็หมดความ ต่อสู้ซะก่อนโดดเรือหนีซะก่อนในที่สุดอีกนิดเดียวก็จะเจอแหล่งแร่แล้วเป็นแหล่งแร่ที่เยอะที่สุดมากที่สุดนี่เป็นเรื่องเล่าของ สมัยต้นๆที่เขามีการต่อขุดทองกันในสหรัฐอเมริกา นี่แหละครับเรื่องของความเพียรพยายามที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยมีทั้งนักวิทยาศาสตร์นักคิดนักอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์กับท่านตามสมควรแล้วครับก็ขอให้น้อมนำ พินิจพิจารณาแล้วนำไปใช้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวท่านทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ